สิ้นปีงานวิวาห์รัวๆ ดาราสาวประกาศข่าวดีพร้อมเล้วเริ่มต้นชีวิตคู่ หลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับดาราสาว เบลนันทิการ หรือแพรวา จากซีรีส์ซิทคอมเบาสมองเรื่องเฮฮานาวีโดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบลนันทิการ ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยบรรยากาศงานเต็มไปด้วยความสนุกและความอบอุ่นมีครอบครัวและเพื่อนๆมาร่วมงานกันมากมาย ซึ่งเบล ได้ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานไปเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงานนิวส์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับคู่บ่าวสาวป้ายแดง สำหรับเบลนันทิการเป็นพิธีกรและนักแสดง ด้านการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาจบจากโรงเรียนวิสุทธรังสีระดับปริญญาตรีที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร โดยก่อนหน้านี้เธอมีผลงานให้ได้รับชมกันผ่านทางช่องสามได้รับเล่นละครเรื่องรักนี้เจ้จัดให้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ